ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันอังคารที่ สอง เมษายนนะครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง ทู โฟร์ ยู ให้แล้วท่านสามารถติดตามได้นะครับกับ สี่ ช่องทางการติดตามผมมวยหูเมธานะครับช่องทางที่ หนึ่ง เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ สอง เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ สาม เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ สี่ เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี สี่ ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับ สำหรับไปด้านของพี่ๆน้องๆครับเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามและกดแชร์ให้ขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้ที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์นะครับคู่แรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์ฟุตบอลค่ำคืนนี้จะเป็นในด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษค่ำคืนนี้มีแข่งกันหลายคู่นะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางสาริกาดงนิวคาสเซิลจะเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์ครับมือกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับฟุตบอลคู่นี้จะทำการคิกออฟนะครับหรือเริ่มแข่งในช่วงเวลาครับตีหนึ่งสามสิบนาทีของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านนะครับก็คือทางนิวคาสเซิลนั้นก็มีทางเฮดโค้ชชาวอังกฤษก็คือทางแอนดี้ฮาวคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางคู่มาเยือนนั้นทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนั้นนะครับก็มีทางชอนไดคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางเจ้าบ้านครับทางนิวคาสเซิลนะครับมีชนะสองเสมอสองนะครับแล้วก็แพ้ไปสองล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับเปิดบ้านชนะทางเวสต์แฮมมา สี่สาม นะครับส่วนทางผู้มาเยือนนะครับผลงานของทางเอฟเวอร์ตันนะครับห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับมีเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสองล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับบุกไปเสมอกับทางคริสตัลพาเลซมา หนึ่งหนึ่ง นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับระหว่างทางนิวคาสเซิลนะครับกับทางนะครับผู้มาเยือนทางเอฟเวอร์ตันนั้นราคา rate เปิดทางเจ้าบ้านทางนิวคาสเซิลเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเราจะไปเจาะลึกครับในด้านของรายละเอียดเกี่ยวกับด้านของ รายชื่อนักเตะนะครับทั้ง สิบเอ็ด ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้ line up นักเตะแผนกลยุทธ์แผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านครับในด้านของวันนี้ทางสาริกาดงนิวคาสเซิลครับวันนี้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่สามสาม เน้นหน้าสามตัวอ่ะมาดูการจัดทัพของทางแอนดี้ฮาวเฮดโค้ชของทางนิวคาสเซิลกันนะครับผู้รักษาประตูของทางครับนิวคาสเซิลครับไปด้านของวันนี้ครับจะส่งทางเจ้ามาตินดูลัสกายืนเฝ้าเสาให้ทางนิวคาสเซิลนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าฟาเบียนซาครับกับทางเจ้าจามันลาสเชลครับจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าตีโน่ครับลิสเตนมาโตสวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าแดนเบิร์นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางนิวคาสเซิลเจ้าบ้านนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าชองรองสตาฟนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับบูโน่กีมาไรนะครับและวันนี้ตัวที่สามก็มีทางเท้าโจเซฟบัลล็อกนะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางนิวคาสเซิลวันนี้นะครับสามประสานแดนหน้าครับตัวที่หนึ่งครับจะส่งทางเจ้ามิเกลอาร์มารอนนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองอเล็กซานเดอร์อิชักนะครับและอีกหนึ่งตัวก็เป็นทางแอนโทนีกอร์ดอนนะครับก็เป็นรายชื่อนะครับนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ของทางเจ้าบ้านทางนิวคาสเซิลนะครับอ่ะต่อไปครับเราข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมทางผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับสำหรับการจัดทัพของทางเฮดโค้ชครับของทางเอเวอร์ตันนั้นในด้านของทางชอนไดครับวันนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนเพราะอยู่ในด้านของโซนนะครับในด้านของท้ายๆตารางครับมีเสี่ยงที่จะลุ้นนะครับตกชั้นด้วยครับมีสิทธิ์ที่จะลุ้นตกชั้นสำหรับทางเอเวอร์ตันนะครับวันนี้ก็เน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับ line up นักเตะของทางเอเวอร์ตันวันนี้นะครับเป็น สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูครับจะวางทางเจ้าจอแดนฟิกฟอร์ดผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษยืนเฝ้าเสาให้ทางเอเวอร์ตันนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจมส์ทาคอสกี้ครับกับทางเจ้าจาเรตนะครับโบเวสก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าแบนครับกอฟฟี่ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าวีโตลี่มิดโคเลสโกนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ครับของทางผู้มาเยือนครับก็คือทางนะครับ เอฟเวอร์ตันครับไปด้านของวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางเท้าเจ้าแจ็คนะครับแฮร์ริสันกับทางเจ้าเจมส์นะครับการอามาดูนะครับแล้วอีกหนึ่งนักเตะครับก็คือทางดีไวท์แม็กนินนะครับในด้านของวันนี้นะครับส่วนด้านของกองหน้าตัวต่ำครับจะเป็นทางเจ้าครับอับดุลไลครับดูกูเร่ครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองครับก็จะส่งในด้านของทางเจ้านะครับดีไวท์นะครับ ตัวที่สามครับจะเป็นในด้านของทางเจ้าครับโดมินิกนะครับอัสเวิร์ดนะครับเลวินนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางนะครับผู้มาเยือนทางเอฟเวอร์ตันนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับว่าทางเจ้าบ้านครับทางเอฟเวอร์ตันนั้นนะครับเป็นผู้มาเยือนนะครับในด้านของทางครับเจ้าบ้านนั้นก็คือทางนิวคาสเซิลนั้นผลงานก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆครับขึ้นขึ้นลงๆนะครับส่วนทางเอฟเวอร์ตันนั้นตอนนี้ก็เสี่ยงต่อการตกชั้นทุกคะแนนให้มีค่าและการจัดทัพของทางชอนไดวันนี้นี่เน้นปลอดภัยไว้ก่อนกับ line up นักเตะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับมุมมองทางด้านของมวยหูเมธาฟุตบอลคู่นี้นะครับไม่ง่ายครับที่ทางนิวคาสเซิลชนะได้ครับเพราะในด้านของทางเอฟเวอร์ตันนั้นเป็นฟุตบอลนะครับสไตล์โยนยาวนะครับสไตล์ครับ กองหลังนะครับข้ามไปหากองกลางครับจุดเด่นของทางนิวคาสเซิลอยู่ในแผงกองกลางครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใช้ลูกโยนยาวนะครับตัดนะครับตัดข้ามกองกลางไปครับมีสิทธิ์นะครับที่ทางเอฟเวอร์ตันครับจะได้คะแนนติดมือกลับมาสูงนะครับเพราะว่ากองกลางนะครับของทางนิวคาสเซิลนั้นถือว่าดูดีกว่าทางเอฟเวอร์ตันแต่วันนี้ถ้าผมเชื่อว่าทางชอนไดนะครับซึ่งเป็นกุนซือของทางในด้านของชาวอังกฤษนั้นนั่นดูว่าจะใช้กลยุทธ์ในด้านของแบบเก่าๆก็คือว่าใช้กองหลังนะครับตัด line up นักเตะครับในด้านของทางแผงกองกลางลงไปหากองหน้าซึ่งตรงนี้เขาเป็นหลายน่าจะทำได้ดีนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ผมเมธานะครับอย่างรักยังชอบทางบอลรองทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันครับวันนี้จะบุกมาครับยันเสมอนะครับกับทางนะครับเจ้าบ้านก็คือทางนิวคาสเซิลไปได้สกอร์ผมให้ครับ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง วันนี้รองไปจัดไปที่ทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับส่วนคู่ที่สองฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างทางเจ้าเจ้าป่า นอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้จะเปิดบ้านครับรับมือทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมราคา rate เปิดทางฟอเรสต์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธายังรักยังชอบทางฟอเรสต์ลุ้นหนีตายนะครับแล้วคู่ต่อมาครับเบอร์ลี่ครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางวูฟแฮมตันฟุตบอลคู่นี้ครับวูฟเป็นต่อที่ราคาเสมอผมชอบวูฟนะเพราะทางเบอร์ลี่นั่นก็ถือว่านักเตะครับไม่ใจไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับไม่ค่อยเหมือนเดิมในของทางเบอร์ลี่นะครับเพราะว่าเลโค้ชก็ถือว่ามีปัญหากับทางนักเตะด้วยวันนี้ผมชอบทางวูฟแฮมตันนะครับและคู่ต่อมาครับบอร์นมัธวันนี้เปิดบ้านเจอทางคริสตัลพาเลซครับบอร์นมัธเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกวันนี้ไม่น่าต่อครับวันนี้น่าลองครับที่ทางคริสตัลพาเลซจัดไปคริสตัลพาเลซและคู่ต่อมานะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางสเปอร์นะครับทางสเปอร์ผู้มาเยือนนั่นก็ถือว่าลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ราคาครึ่งลูกนะครับวันนี้จัดไปที่ทางสเปอร์นะครับส่วนในด้านของฟุตบอลถ้วยของประเทศนะครับอิตาลีครับระหว่างทางครับยูเวนตุสวันนี้เปิดบ้านเจอทางราซิโอยูเวนตุสต่อครึ่งลูกไม่น่าต่อวันนี้ลองที่ทางราซิโอนะครับและอีกหนึ่งคู่จะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับของประเทศนะครับ อังฝรั่งเศสประจานเจอกันระหว่างทางโอลิมปิกลียงนะครับเป็นฟุตบอลนะครับถ้วยเจอกับทางเจ้ากับวอลองเซียนฟุตบอลคู่นี้ลียงลงเป็นยิงนะครับอยู่ที่ราคาเปิดมาลูกครึ่งความสองจัดไปที่ทางลียงอ่ะสรุปให้ทราบอีกครั้งครับเป็นเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกลองที่ทางเอเวอร์ตันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่สองต่อที่ทางฟอเรสต์คู่ที่สามครับราคาเสมอจัดไปที่ทางวูฟและคู่ที่สี่น่าลองมากๆที่ทางคริสตัลพาเลซนะครับและคู่ที่ห้าสเปอร์คู่ที่หกครับยูเวนตุสนะครับและคู่ที่เจ็ดวันนี้ทางลียงในด้านของวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ